ถ้าพูดถึงแมนนี่ปาเกียวนักมวยชื่อดังระดับโลกแล้วน้อยคนนะคะที่จะไม่รู้จักเขาคนนี้ และดิฉันได้มีโอกาสเดินทางเข้าไปในฟิลิปปินส์ค่ะ แล้วก็ได้เดินทางเข้าไปในเมืองบาเกียว ซึ่งมีค่ายซ้อมมวยที่แมนนี่ปาเกียว จะต้องเดินทางเข้าไปเก็บตัวแล้วก็ฝึกซ้อม ก่อนที่จะเดินทางขึ้นสู่สังเวียนใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าทำไมจะต้องเป็นที่เมืองบาเกียวแห่งนี้ ไปติดตามได้ในช่วง ASEAN Journal ค่ะ ถ้าพูดถึงประเทศฟิลิปปินส์แล้ว สิ่งแรกๆที่จะผ่านเข้ามาในห้วงความคิดของหลายๆคน คงหนีไม่พ้นนักมวยที่สร้างชื่อให้ประเทศตลอดหลายปีที่ผ่านมา อย่างแมนนี่ปาเกียว เป็นนักมวยชาวเอเชียรายแรกที่ครองแชมป์โลกมากถึง 8 รุ่นด้วยกัน เพราะฉะนั้นเมื่อได้มาเยือนฟิลิปปินส์แล้ว ดิฉันจึงต้องขอไปสัมผัสค่ายมวยที่ปาเกียวจะต้องเดินทางไปเก็บตัวแทบทุกครั้งก่อนขึ้นสังเวียน ได้มาแล้วนะคะสำหรับบัตรโดยสารค่ะที่จะไปยังเมืองบาเกียว เดี๋ยวเราจะไปดูที่เมืองบาเกียวกันนะคะว่าค่ายมวยของแมนนี่ปาเกียวเป็นยังไงค่ะ ซื้อตั๋วรถบัสกันเรียบร้อยแล้ว ดิฉันก็ออกเดินทางไปเมืองบาเกียวทันทีค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าเมืองบาเกียวเกี่ยวอะไรกับปาเกียว ทั้งคู่เพียงแค่คล้องจองด้วยความบังเอิญค่ะ โดยที่เมืองบาเกียวแห่งนี้มีค่ายฝึกซ้อมมวยที่ปาเกียวจะเลือกให้เป็นค่ายซ้อมของเขา และวันนี้ที่มาที่เมืองบาเกียวดิฉันก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับค่ายมวยของแมนนี่ปาเกียว ซึ่งเป็นนักมวยชาวฟิลิปปินส์ที่โด่งดังที่สุดในประเทศรวมถึงเป็นหนึ่งในนักมวยที่ดังที่สุดในโลก แต่ว่าวันนี้เขาไม่อยู่ที่ค่ายมวยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับบรรดาเทรนเนอร์ที่อยู่ในค่ายมวยแห่งนี้ค่ะ น่าเสียดายค่ะ ที่มาถึงโรงยิมแห่งนี้ค่ำเกินไปทำให้ไม่ได้เห็นผู้คนที่มาใช้บริการฝึกซ้อมมวย แต่ดิฉันก็ได้พูดคุยกับบรรดาเทรนเนอร์ที่นี่หลายคน ถึงเหตุผลว่าทำไมปาเกียวถึงเลือกค่ายมวยนี้เป็นสถานที่เก็บตัวก่อนที่จะขึ้นสังเวียนใหญ่ๆระดับโลก เพราะที่นี่อยู่บนที่สูง และมีอุณหภูมิไม่เกิน 20 องศาเซลเซียสตลอดทั้งปี
The reason why Pacquiao is training here because the high altitude,
Yeah. Then the weather is good here.
the weather is good. Yeah,
You can breathe well.
yeah.
Then the people is good here.
That is the yeah. That is the one reason why there's a lot boxer training here before the fight.
Especially in the, yeah. Then you work out in the morning. You feel good because the weather, it's cold, right?
This is the tips
Yeah, yeah.
for the boxers.
And at the same time,
So yeah,
if you're going to train in high altitude training, your stamina endurance as well.
yeah.
So if you're going to try in a high altitude training, your endurance and stamina is much more better compared when you're going to train in lower areas. So especially for boxers, they train here because of the high altitude. So the stamina endurance are being much more.
แมนนี่ ปาเกียว นักมวยชาวเอเชียรายแรกที่ได้ครองแชมป์โลกมากถึง 8 รุ่น นับเป็นแชมป์โลกชาวเอเชียคนแรกที่ทำได้มากขนาดนี้ค่ะ อีกทั้งเขายังได้รับการจัดอันดับว่าเป็นนักมวยที่ดีที่สุดในโลกปอนด์ต่อปอนด์ทั้งคู่บอกด้วยว่าปาเกียวเป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับทั้งนักมวยรุ่นเก่าและรุ่นเยาว์มานักต่อนัก และเขานับเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศ หลังจากที่ได้พูดคุยกันแล้ว ดิฉันจึงต้องขอลองแจกหมัดให้พวกเขาดูหน่อยค่ะว่า จะมีสายเลือดมวยไทยอยู่ในตัวของดิฉันบ้างหรือเปล่า
One, two, three, four. เมื่อกี้ก็ได้ลองต่อยมวยกับเทรนเนอร์ของที่นี่ดูแล้วนะคะ ก็เล่นไปเพียงแค่ 3 ยกเท่านั้น แต่ว่าก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าร่างกายก็เริ่มจะร้อนแล้ว ถ้าหากว่าเล่นหมดยกนี้ก็คงจะเหนื่อยเอาการเหมือนกันค่ะ เล่นเพียงไม่นานก็เริ่มเจ็บมือแล้วค่ะ ขนาดยังไม่โดนสวนกลับสักหมัดเดียว ดิฉันจึงสงสัยว่าทำไมพวกเขาจึงชื่นชอบกีฬาค้ากำปั้นนี้ ทั้งๆที่เป็นกีฬาที่ทำให้เจ็บตัวไม่น้อย แต่พวกเขาก็บอกว่ามวยคือชีวิตของพวกเขา และถึงแม้จะบาดเจ็บบ้าง แต่การชนะคือสิ่งที่พวกเขาภาคภูมิใจมากที่สุด
Because me, I am already, I started at the age of 9.
Wow.
Then now I am 24 years old.
24?
Yeah, I'm still fight, still hard training, still pain.
Pain.
Yeah, I know I pain, but I am enjoy the boxing, and I know the people watching me, clap their hands. Yeah. Then my friends, he believed me that you win. Don't give up. Yeah, you are the Filipino. Yeah.
ไม่ใช่แค่ปาเกียวหรือนักมวยชาวฟิลิปปินส์เท่านั้นที่มาเก็บตัวฝึกซ้อมที่นี่ แม้แต่นักมวยชื่อดังระดับโลกจากโลกตะวันตก ก็เดินทางมาที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน
Like Jerry Peñalosa, Rodel Mayol, they are a famous boxer also.
Yeah.
And Viloria, you know Viloria?
Yeah,
Yeah.
yeah, Brian Viloria also.
The Pilam, then Donaire. He's the one the first to train here.
Donaire. Yeah.
A lot of popular boxer in US, they come here to partner play with Pacquiao.
Yeah,
Yeah.
that's right.
Then they're really amazing. Yeah.
<laughs> Shock, wow, astonished, wow.
But
Pacquiao is very fast.
Pacquiao is the best.
The best.
พูดได้เต็มปากเลยนะคะ ว่าแมนนี่ ปาเกียวเป็นฮีโร่ในดวงใจของชาวฟิลิปปินส์ทุกคนจริงๆค่ะ